เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง นักเขียนนิยายดราม่าสมควรตายโดยคุณที่เขียนพีโตะซังตอนที่ 21 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ส่งตัว รอดย่อตัวนั่งยองๆให้ใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกับน้องชายก่อนจะยื่นมือทั้งสองข้างสัมผัสพวงแก้มนิ่ม ดวงตาสองพี่น้องตัวร้ายสบประสานกัน อย่าทำหน้าเช่นนั้น รอดขมวดคิ้วขยับนิ้วโป้งดึงมุมปากเรให้ยกขึ้นคล้ายกำลังยิ้มยิ้ม เรกำแขนเสื้อรอดแน่น รอด นักเขียนหนุ่มเลิกทานอาหารแล้วพาอีกฝ่ายมาที่ห้องนอนก็เพราะต้องการแก้ไขรอดอันเดอร์วูด เขาไม่อยากให้รอดเป็นตัวร้ายเหมือนในนิยาย ขณะที่เรกำลังยืนจ้องหน้ารอดด้วยสายตาเศร้าหมอง รอดก็ปลายตามองประตูห้องอย่างดุร้าย เจ้าพวกคนไร้มารยาท รอดพึมพำเสียงเบาทำท่าจะลุกขึ้นไปจัดการเหล่าคนไม่กลัวตายกล้ายืนฟังเขาสนทนากับน้องชาย อย่าทำร้ายใครอีกเลยนะ เรตกใจที่รอดลุกขึ้นอย่างกระทันหัน รีบดึงขากางเกงรอดรั้งไว้ เขาไม่รู้ว่ามีคนแอบฟังอยู่ด้านนอกเหมือนรอด ประสาทสัมผัสรอดดีกว่าคนทั่วไปจากพลังแห่งเจ้าอสรพิษ รอดได้ยินเสียงย่ำเท้าของทุกคนในคฤหาสน์อันเดอร์วูดไม่เหมือนเร เรมอน รอดยืนนิ่งก้มหน้ามองเด็กชายตัวน้อย การยืนชะงักเช่นนี้ทำให้ผู้คนด้านนอกหนีไปได้ทั้งหมด สัญญาก่อนสิ เรส่งสายตาอ้อนวอน นะ สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครอีกได้ไหม นั่นมันยากนะเรมอน รอดลำบากใจ บุตรชายคนโตแห่งอันเดอร์วูดคือผู้นำตระกูลรุ่นถัดไปถูกฝึกด้านการรบตั้งแต่ยังเยาว์วัยเพื่อดำรงตำแหน่งแทนฮัสกา ไม่ใช่แค่ปราบปีศาจแต่ศัตรูของตระกูลอันเดอร์วูดรอยก็จัดการมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เรฝืนยิ้ม ไม่ยากหรอก ขอแค่อย่าทำร้ายใครโดยไม่มีเหตุผล เรกอบกุมฝ่ามือรอดตัวร้ายที่เขาสร้างจากปลายนิ้วทั้ง10ฉันขอแค่นั้น หากรอดไม่ให้สัญญาว่าจะหยุดทำร้ายคนอื่น เรจะยืนรั้งรอดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆรอดแค่หัวเราะย่อตัวลงเพื่อสวมกอดน้องชาย <laughs> จะไปเรียนรู้วิธีกดดันพี่ชายมาจากใครหรือเรมอน อ้อมกอดอันแสนอบอุ่นส่งผลให้เรน้ำตาคลอเบ้าเพราะเผลอคิดว่าอนาคตอาจจะไม่มีความอบอุ่นนี้ ถ้ารอดยังดำเนินเรื่องราวในฐานะตัวร้ายจนถูกตัดแขนไม่ให้จับอาวุธอีกตลอดชีวิต รอด เรสวมกอดรอด พี่ชาย นักเขียนหนุ่มเรียกตัวร้ายตรงหน้าว่าพี่ชาย ชายผู้กระทำเรื่องชั่วทุกอย่างเพื่อน้องชายอย่างเขา โดยไม่สนว่าตัวเองจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ ขอแค่เรมอนเอ่ยปากรอดพร้อมจะทำตามทุกประการ เรมอนเปรียบเสมือนของล้ำค่าเพียงหนึ่งเดียวของรอด รอดจึงไม่ยอมให้ใครทำร้ายเรมอน รอดไม่ได้เกลียดเวนเขารักน้องชายทั้งสองมากแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนรอดจะเลือกเรมอน รีบสัญญาสิพี่ เรเร่งเร้าพี่ชาย ในฐานะนักเขียนนิยายเรื่องดวงตะวันของบุตรชายคนสุดท้อง เรรู้จักบรรดาตัวละครหลักดียิ่งกว่าใคร ได้ รอดอมยิ้มขยี้เส้นผมน้องชายอย่างเอ็นดู ข้าสัญญา ว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก ยกเว้นเจ้าจะขอร้อง เรยิ้มแก้มปริรอดเป็นตัวละครที่ยึดมั่นในคำสัญญา หากเขาได้รับปากสัญญาแล้วจะไม่มีวันผิดวาจาเด็ดขาด ขอบคุณนะ เรกระโดดกอดรอด ถ้ารอดรักษาสัญญาเนื้อเรื่องก็คงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกการกระทำชั่วช้าของเรมอนตอนโต ล้วนมีการช่วยเหลือของรอสเสมอ เนื่องจากรอสมีพลังเจ้าอสรพิษ ครอบครองพิษร้ายเหมาะสำหรับการสังหารเป้าหมาย ทำให้สามารถลอบทำร้ายผู้อื่นได้ง่ายๆ เรจะเปลี่ยนแปลงนิยายเรื่องนี้ เขาจะไม่ใช่ตัวร้ายและรอสต้องไม่ใช่ตัวร้าย เรมอนน้องรัก รอสอุ้มเรขึ้นมากอด ยื่นริมฝีปากหนานุ่มหอมแก้มน้องชายฟอดใหญ่ เรจักจี้ค่ำคืนนี้สองพี่ชายตัวร้ายแห่งตระกูลเนเดอร์วูดนอนด้วยกันในห้องไร้ข้าวของฟุ่มเฟือย รอดวางแผนไว้ว่าตนจะอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์นานสัก1 เดือน ก่อนจะกลับเข้ากองทัพปราบปีศาจ ทว่าเช้าวันต่อมาแผนนั้นกลับพังทลายชั่วพริบตา ฮัสก้านั่งจิบน้ำชาเมินเฉยอาหารเช้าบนโต๊ะ บรรยากาศภายในห้องรับประทานอาหารเช้าวันใหม่ช่างแสนอึดอัด เมื่อรอดและเรเดินเข้ามานั่งประจำเก้าอี้ ผู้นำตระกูลเนเดอร์วูดก็เอ่ยเรื่องสำคัญทันที เรมอน วันนี้เจ้ามีที่จะต้องไปพร้อมกับข้า เรละสายตาจากขนมปังเคลือบเนยใสหันไปจ้องหน้าฮัสก้าอย่างสงสัย จะพาฉันไปไหนเหรอ รอที่นั่งข้างเรก็รอฟังฮัสก้าตอบ ฮัสก้าไม่ตอบคำถามเร เปลี่ยนมาสนทนากับรอดแทน เกิดเหตุด่วน จะต้องรีบเข้าร่วมกองทัพปราบปีศาจตรงชายแดน เอเดลจะช่วยเจ้าเก็บสัมภาระจงเตรียมตัวเถิด ว่าไงนะ รอดขึ้นเสียงใส่ไม่พอใจ บุตรชายคนโตแห่งเนอร์วูดเพิ่งกลับมาเจอน้องชายได้ไม่ทันไร ก็โดนส่งไปปราบปรามปีศาจต่อ เขาต้องแยกกับน้องชายอีกครา เลยแปลกใจกับเรื่องนี้ไม่น้อย ฉันไม่ได้เขียนเนื้อหาให้รอดกลับเข้าร่วมกองทัพเร็วขนาดนี้นี่นะ นักเขียนหนุ่มใจเต้นแรง รู้สึกตื่นเต้นเมื่อเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเนื้อหานิยาย หากจำไม่ผิดรอดจะอาศัยอยู่กับเรมอนเป็นเวลาเกือบ1 เดือน แล้วเข้าร่วมกองทัพปราบปรามปีศาจ การที่รถถูกส่งไปเข้าร่วมกองทัพเร็วกว่ากำหนดไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ รอดแค่เสียงอย่างหงุดหงิดไม่แตะต้องอาหารบนโต๊ะ อาณาจักรต้องการพลังของเจ้า ฮัสก้าเอ่ยเสียงเย็นหลับตาจิบน้ำชาหอมกลิ่นดอกไม้หลากชนิด อย่าหัวเสียนักเลยรอด เจ้าละทิ้งอาณาจักรไม่ได้ รอดกัดริมฝีปากข่มอารมณ์เกือบสบถคำหยาบคาย มีบางอย่างแปลกๆ เลยเริ่มเอะใจเมื่อน้ำเสียงฮัสก้าค่อนข้างเย็นเยือกกว่าทุกวัน อีกทั้งเหล่าคนรับใช้รอบด้านยังแสดงท่าทีหวาดระแวงเรกับรอดเว้นระยะห่างมากซะจนผิดสังเกต เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเรว่างเปล่าไร้คนนั่ง เวนไม่ได้เข้าร่วมการรับประทานอาหารมื้อเช้า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ เรขมวดคิ้วครุ่นคิด การที่เวนไม่ได้ร่วมห้องรับประทานอาหาร หมายความว่ามารีพยายามแยกเวนออกจากตัวร้ายชั่วคราว ในนิยายมีเหตุผลแบบนั้นเสมอ และมันจะเกิดขึ้นหลังเรมอนเพิ่งกระทำเรื่องโหดร้าย ทานอาหารเถิด ฮัสก้าวางแก้วน้ำชาเริ่มจับมีดหั่นไส้กรอกบนจาน โดยไม่หันมามองหน้าบุตรชายทั้งสอง เรสังหรณ์ใจไม่ดีเอาซะเลย ทานเยอะๆนะเรมอน รอดช่วยเรหั่นอาหารแม้ตัวเองจะโมโหจนแทบคลั่ง แต่ก็ยังดูแลเอาใจใส่น้องชายมิห่าง เรอ้าปากเคี้ยวไส้กรอกชิ้นพอดีคำ ก้มหน้ามองหน้าต่างร่างกายเด็กวัย10 ขวบคิดทบทวนเนื้อหานิยายที่ตัวเองเขียน เรื่องราวจะเปลี่ยน ได้มากสักแค่ไหนกันนะ ความร้ายกาจของเรมอนจะเพิ่มมากขึ้นตอนเวนกลายเป็นวัยรุ่น เพราะเรมอนมีใจให้อัลเลน รู้สึกหึงหวงจนหน้ามืดตามัว สรรหาวิธีกำจัดน้องชายให้พ้นทางด้วยวิธีเลวทราม ทว่าเรไม่ได้ชอบอัลเลน ในเมื่อเรไม่มีความคิดจะแย่งพระเอกไปจากเวน ไม่กลั่นแกล้งอนาคตย่อมแปลเปลี่ยน <laughs> เรหัวเราะเสียงใส ฉันรอดพ้นจากคุกตระกูลแฮโนเวอร์แล้ว นักเขียนหนุ่มยิ้มแป้น จิบนมด้วยท่วงท่าสบายๆสลับกับจิ้มไส้กรอกชิ้นเล็กเข้าปากเคี้ยวอย่างเพลิดเพลิน เรมีความสุขที่บิดเบือนชะตากรรมของตนและรอดสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงในวันนี้เป็นสัญญาณชี้ชัดว่า ความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่า ฮัสกาชะงักงันเหลือบตามองบุตรชายคนกลางดื่มด่ำรสชาติอาหารหน้าตาละรื่น เหล่าคนรับใช้รอบห้องชักสีหน้า เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนั้น ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวทุกคนยกเว้นรอส ไม่สำนึกเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเข้าใจว่าเรร้องขอให้รอสสั่งสอนอูรุส รอสจึงแสร้งจัดฉากเล่าฆ่าข่มขู่ทำให้อูรุสกลัวจนไม่กล้าเดินทางมาสอนเวน เด็กไร้กาจที่กระทำเรื่องโหดเหี้ยมต่ออดีตอาจารย์กำลังรับประทานอาหารพร้อมหัวเราะคิกคัก ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่รังเกียจ ฮัสกาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้าคิดถูกแล้วสินะ ผู้นำตระกูลเนเธอร์วูดพึมพำเสียงเบา เขายังไม่บอกเรว่าหลังจบมื้ออาหารจะต้องเดินทางไปยังสถานที่แห่งใด เรรับประทานอาหารเสร็จก็กอดลารอตที่ต้องกลับเข้าร่วมกองทัพ ส่วนตัวเองก้าวเท้าขึ้นรถม้าร่วมกับบิดาอย่างฮัสกา เสียงกีบเท้ามากระแทกพื้นดังเป็นจังหวะ กลิ่นธรรมชาติและเสียงผู้คนด้านนอกสร้างความผ่อนคลายแก่เรไม่น้อย นานมากแล้วนะที่ฉันไม่ได้ออกมาข้างนอก เรเลิกผ้าม่านมองภาพทิวทัศน์โลกแฟนตาซียุคกลาง ชาวบ้านหลายคนเดินกันขวักไขว่สวมชุดราบเรียบเก่าๆแต่จะผู้ขุนนาง ซุ้มร้านค้าวางขายของแปลกตาที่เรไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนภาพในเกมแฟนตาซีเลยฮะ นานๆครั้งนักเขียนผู้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านจะได้ออกมาเจอโลกภายนอก เขาใช้ชีวิตอยู่กับการสั่งสินค้าออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือจนชินชา จึงตื่นเต้นมากเช่นนี้ ฮัสก้ามองบุตรชายด้วยสายตาว่างเปล่า เจ้าจะช่วยดัดนิสัยเรมอนได้จริงๆใช่ไหม เขาหวังว่ารายจะไม่โกหก ผู้นำตระกูลเนเดอร์วูดถอนหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขากำลังคาดหวังให้คนอื่นช่วยสั่งสอนบุตรชายแทนตน เรไม่รับรู้ว่าฮัสกากับรายตกลงอะไรกันไว้ นักเขียนหนุ่มมารับรู้ก็ตอนก้าวเท้าลงจากรถม้า เอ๊ะ เรร้องเสียงหลงเมื่อสิ่งแรกที่เห็นหลังลงจากรถม้าก็คือชายร่างสูง เจ้าของคฤหาสน์ใหญ่โตโออา หรูหรายิ่งกว่าคฤหาสน์ตระกูลเนเดอร์วูด รายยืนยิ้มรอคอยฮัสกาและเรเดินทางมาถึงหน้าคฤหาสน์ประตูรั้วเปิดกว้างต้อนรับผู้เดินทางมาพบตน เรตกตะลึง ตัวแข็งค้างไม่ขยับเขยื้อน นักเขียนในร่างตัวร้ายยืนประจันหน้าในยุคแดนใต้ รวมถึงพระเอกนิยายอย่างอันเลน และตัวร้ายอีกคนอย่างซิกซ์ ฮัสกาเดินอ้อมรถม้ามายืนข้างเร เรมอน เรยืนนิ่งไม่ตอบโต้ ทั้งที่ฉันคิดว่าหนีพ้นได้แล้วแท้ๆ ข้าตกลงกับท่านดยุคแล้ว ฮัสกากล่าวเสียงราบเรียบเป็นจังหวะเดียวกับรถม้าอีกคันของตระกูลเนเดอร์วูดที่เดินทางมาถึง หัวหน้าพ่อบ้านไอเดลก้าวเท้าลงจากรถม้า สั่งให้พ่อบ้านด้านในช่วยนำกระเป๋าสัมภาระ3 ใบลงมา กระเป๋าพวกนั้นบรรจุเสื้อผ้าและข้าวของจำเป็นของเรเอาไว้ เรเริ่มเสียสติ เมื่อได้ยินเสียงฮัสกากล่าวอธิบาย ช่วยด้วย เจ้าจะต้องอาศัยอยู่กับท่านดยุคชั่วคราว เพื่อช่วยงานท่านดยุคและปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง ฮัสกาแปลกใจที่เรนิ่งเกินคาด เขายืนรอว่าเรจะกล่าวสิ่งใดสักพัก เมื่อไม่ได้ยินเรเอื้อนเอ่ยคำใดก็ตัดสินใจก้าวเท้าขึ้นรถม้า รถม้าตระกูลเนเดอร์วูดเดินทางกลับตระกูล ทิ้งให้เรยืนอยู่หน้าตระกูลแฮนโนเวอร์ตามลำพัง ใจจริงแล้วเรอยากจะวิ่งหนีขึ้นรถม้ากลับตระกูลด้วย แต่ปลายเท้ากลับก้าวไม่ออก คล้ายมีกาวเหนียวติดยังไงอย่างนั้น รายยืนยิ้มมุมปากก้มหน้าจ้องเด็กร้ายกาจที่เพิ่งสร้างวีรกรรมใหม่ ตัวแค่นี้แต่ร้ายกาจซะจริง รายเอ่ยถึงเรื่องร้องขอให้พี่ชายสั่งสอนอูรุส เรไม่ได้ยินเสียงราย เพีย เพราะเสียงนักโทษตวัดแส้เคี่ยนตีเรกำลังดังก้องในหัว ประหนึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังเกิดขึ้นซ้ำ ไม่นะ น้ำเสียงเรสั่นเครือ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เรไม่อยากอยู่ในตระกูลแฮนโนเวอร์ ซิกซ์ขมวดคิ้วยุ่งเพราะเห็นอาการแปลกๆของเร เจ้าเงียบทำไม รายงุนงง ทุกคนไม่ทันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเร เรก็แสดงสีหน้าเจ็บปวดคล้ายนักโทษผู้โดนทรมานทรกรรมมานานนับเดือน แล้วเรก็กู่ร้องเสียงหลง อันเลนหวาดกลัวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเขาไม่เคยได้ยินใครกรีดร้องปานใจจะขาดแบบเรมาก่อน เด็กชายทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้อยู่รอมร่อ เร รายอ้าปากเหวอ เสียงร้องแหลมนั้นเปรียบเสมือนเสียงร้องตอนเรโดนแส้หนามตวัดฟาดตามตัวเป็นครั้งแรก นักอ่านคนผ่านทางแสดงความคิดเห็น เวนงองแงจะไปทานข้าวกับพี่ชายอยู่ได้หงุดหงิดแล้วนะ ก็รู้อยู่ว่าพวกพี่ชายเวนน่ากลัวขนาดไหนยังจะอยากเจอทำไมวะถ้ามารีไม่รั้งไว้โอ้ยหงุดหงิด นักอ่าน 00323556 แสดงความคิดเห็น เวนเป็นเด็กดีอยากเจอพี่ชายเนี่ยไม่แปลกหรอกแต่พี่ชายมันนิสัยแย่ก็เลยยิ้มแห้งบทหน้าก็จะไม่เจอเรมอนในคฤหาสน์แล้วใช่ไหมดีส่วนรอสฉันอยากให้เขากลับใจมาก พอดีว่าชอบรอสไปแล้วอะ นักอ่านผู้สรุปเหตุการณ์แสดงความคิดเห็น สรุปตอนที่ 21 สั้นๆเริ่มจากเวนถูกพวกสาวใช้ห้ามไม่ให้ร่วมทานอาหารเช้าเพราะจะเจอเรมอนกับรอสเวนงองแงมารีปลอบเวนงองแงมารีปลอบฮัสก้าไปส่งเรมอนฮัสก้ามาปลอบเวนจบเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ทำให้สงสารเวนจับใจเลยรักพี่ชายมากขนาดนั้นแต่พี่ชายโคตรสันดานเสีย นักอ่าน Lovely Girl แสดงความคิดเห็น รอตอนถัดไปนะคะคุณนักเขียนอยากรู้ว่าเรมอนกรีดร้องทำไมเลียนแบบพฤติกรรมสัตว์เดรัจฉานเหรอตลกดีค่ะทำอีกดูเสลอดี เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 21 นะครับไม่นะ มันฝังใจอะเนาะทำไงได้อะเพราะก่อนจะได้กลับมาเป็นเด็กอย่างเงี้ยก็คือ โดนกอข้ามไปตอนสุดท้ายก่อนใช่ไหมแล้วก็โดนเฆี่ยนโดนฟาดโดนทรมานใช่ป่ะ แบบฝังใจแล้วอะ มันโดนยาวนานมากอะ แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นเด็ก แล้วมันก็ยังฝังใจอยู่ก็เลยเป็นแบบนี้แบบที่เห็น โอ้ ก็ต้องรอรุ้นตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนพีโตซังด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จ๊บ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด